แล้ว Hippy Farm เป็นทางเดินเข้าไปแล้วก็มีที่นั่ง มีป้ายคำว่า Hippy Farm สเต็กปลาส้ม ปลาแซลมอน ห้องน้ำใหญ่โตครับ น้อง เนี่ยครับทุกคนหน้าม้าที่แท้จริง ดูท่าจะอร่อย เฮ้ยทุกคน เป็ดอะไรนะ
เป็ดโหลด เป็ดแตงเป็ดซิ่ง
เป็ดอะไรนะ
เป็ดซิ่ง
น้อง
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
วันนี้เราจะไปกินกาแฟกันนะครับ เห็นใน Facebook ว่ามีร้านกาแฟร้านหนึ่งเพิ่งเปิด เขาน่าจะหยุดช่วงโควิด ชื่อร้านว่า Hippy Farm เป็นครั้งแรกที่เราจะไป เห็นว่าร้านนี้บรรยากาศดี เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะฮะเส้นทางก็จะไปทางวาริชภูมิ ถ้าใครมาทางสองดาวก็จะไปทางวาริชภูมิ สองข้างทางสวยงาม จะมีต้นไม้ภูเขา
บรรยากาศภูเขาอำเภอส่องดาว บ้านบ่อแกใหญ่
นี่ไงทางเข้า
ทางเข้า Hippy Farm Coffee and Steak Restaurant
โอ้ ทางเข้าก็ต้องขี่เข้ามาอีกประมาณหนึ่ง เกือบกิโลได้มั้ง เห็นภูเขาด้วยข้างซ้าย ซ้ายมือเห็นภูเขาด้วยทุกคน อ่า เห็นป้ายแล้ว Hippie Farm ถ้าฝนตกเละเลยนะเนี่ย
ฮิปปี้ฟาร์ม
ไง ด้านซ้ายมือ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไง
ถึงแล้ว
โอ้
ฮิปปี้ฟาร์ม นี่เรามาที่ฮิปปี้ฟาร์ม
ฟาร์มคนเลี้ยงม้าครับ
ทางเข้าบรรยากาศ สวยงาม เป็นทางเดินเข้าไปแล้วก็มีที่นั่ง เป็นร้านกาแฟ
ตรงนี้จะเป็นทางเดินเข้าไปข้างหลัง มีป้ายคำว่า Hippie Farm ตรงนี้เขาจะทำเป็นตัวหนังสืออะไรนะ Country Road สวยงามมาก ข้างหลังจะเป็นฟาร์มม้าให้เราเดินไปดูม้าได้ ส่วนตรงนี้จะเป็นทางเดินลงมา นี่นะครับ พี่เขากำลังทำกาแฟอยู่ครับ
มันกาแฟอยู่ ก้านไอใบเสด็จไม่สุดตา
ได้ขายดีป่ะ
ขายกาแฟ
ขายน้ำปั่น
อันนี้ ฟาร์ม
น้อง
ฟาร์ม
นี่เป็นอาหารที่ร้านนะครับ อันนี้คือ
นักเก็ตม้าครับ
นักเก็ต
นักเก็ตม้า
<laughs> ยำ
ผลิตจากข้อม้าชั้นดี ไป เอ
นัก้เก็ตม้าน้ำจิ้มม้า
ยไปหนุนไปเฟือทางนู้นลูก
ไข่เยี่ยวม้า
วันนี้มากับเพื่อนสามคน อันนี้เป็น
โอ้ขายหอพันหนึ่ง
เมนูเครื่องดื่ม เมนูกับข้าว ราคาก็ถือว่าถูก
ถือว่าถูก
เป็นไงครับปั่น บรรยากาศร้านนี้ ร้านกาแฟ
ดีครับ บรรยากาศดีครับ
เรามาครั้งแรก สเต็กปลาส้ม
ปลาส้ม
<laughs> ปลาแซลมอน
ส้ม
<laughs> เมนูข้าวผัด
อหย่างอะไรเกียอหย่าง
อันนี้ข้าวผัด
เลเก้เลเก้
สกา
ก็ อันนี้ข้าวผัดเลเก้
อันนี้ข้าวผัดเล็กเก
ต่างกันตรงที่อันนี้มีถั่วลันเตากับ
ต่างกันจัง
อ่า
ข้าวโพด
นี่
อันนี้ไม่มี
อันนี้มี อันนี้ไม่มีและสีส้มกว่า
เออ
ร้อยสามเก้าถือว่าโอเคนะ
ซอสมะขาม
สลัดก็อร่อยครับ
น้ำสลัดอร่อย
วันนี้เราก็มาลองทุกเมนูนะครับ
ไอ
อืม
อันตีตัดให้หน่อย
เจ้าของร้านบอกว่ากินฟรี
อืม อันนี้เป็น สเต็กแซลมอน
สเต็กปลาส้ม
เยซอส
<laughs>
สเต็กปลาส้ม
ก็จิ้มข้างบนก็ได้
ลาดเลยวะ
ทานจิ้มเนาะ
หาผู้เบาดีไป
ดูแลลูกค้า
จูงมือกันแล้ว
นี่ก็ลูกค้าได้นี่อุ้มแมวเขาหนีพร้อม <laughs> สองมาตรฐานนี่หว่า
โดดลงไปในไทยเราเดี๋ยวมันมาดอก
อุ้มแม่ไปให้ผู้บ่าวเบิ่งเฉย
อร่อย อร่อยครับ อร่อย
มาลองเด้อครับพี่น้องเด้อ
สวัสดีพี่น้องป้องป่ายตัว มื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมาย
<laughs>
เมื่อนี้ก็บ่หยังบักไม้พี่น้อง
อ๋อ
นี่เราก็สั่งน้ำปั่นมานะครับน้ำปั่น
นี่มีส่วน
เหรอ
น้ำปั่นปั่นน้ำปั่นครับ
น้ำปั่นไอไม่ใช่น้ำปั่นนะครับ ไม่ใช่น้ำปั่นนี้นี่น้ำปั่นนี้
อันนี้น้ำปั่น อันนี้เหล้าปั่น
สวยงาม
อันนี้ด้วยครับ มีเมลอนด้วย
เลมอนเลมอน
อ่า
สู
ฮะ
ยำมาม่า แล้วก็
น้องกินปลาป่ะ
สเต็กอะไรเนี่ยเพื่อน
สเต็กปลา
ปลาย่าง
ดอลลี่
เต็กปลาเลย
ปลาย่างดอลลี่
ปลาโดนที่ย่างหรือเปล่า
เออปลาดอล
อันนี้ทำจากมันไหนครับ มันส่วนนี้หรือเปล่า
อาจจะจะเป็นไปได้
มันฝรั่งส่วนนี้หรือเปล่า
น่าจะใช่นะครับ
ที่พูดก็มีเหตุผล
เนี่ยมันอยู่นะสวนอ้อยเนี่ย
ดูครับอาหารที่เรากิน เยอะมาก
อ๋อ
อันนี้คือเก็บไปแล้ว
เก็บไปแล้ว
ล่องก่อน
ต้องกูถ่ายเหรอมึงอย่าถ่าย
อีกส่วนหนึ่ง หมดแล้ว
ยังบ่ทาย
หมดแล้ว
สองอันนี้ยังบ่ทายบ่
มาหมายังบ่ถ่าย
อันนี้เด็ก
ถ่ายแล้ว
มีทุกเมนู
ดูนะครับ นี่คือนัตตี้กินทั้งหมด
จอมรีวิวครับ
นี่คือ
ต้องรีวิวครับต้องรีวิว
รีวิวทุกเมนู
ต้อง ชิมชิม ต้องชิมต้องชิม
รีวิวยันน้ำแข็ง
น้ำแข็งเป็นไงครับ
ไอสัตว์ แล้ว น้ำแข็งเลยครับเย็นทุกก้อนครับเย็นทุกก้อน
น้ำแข็ง แห้งหรือเปียกครับ
โอ้ เปียกอยู่เปียกอยู่เปียกสักหน่อยอยู่
แต่ละคนก็ กินข้าวอิ่ม
โจครับนี่
อิ่มกันทุกคน
อิ่มแล้วก็โจ
แล้วก็นั่งชมบรรยากาศ
สิลับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะ
เจ้าหน่อยกันยกโต๊ะนี้นี่
ไปดูม้า
หมอนมานอน
ม้าอยู่ตรงนู้น นี่นะครับ เรากินข้าวอิ่มแล้ว เราจะไปดูม้านะครับ ข้างหลังร้าน
ไปเลยทุกคน
ข้างหลังร้านจะ
ตามตามพวกเรามานะครับทุกคน
เป็นม้า มีคอกม้า
พร้อมแล้วครับ
ไปเลยครับทุกคน พร้อมนะครับทุกคนเฮ้ยทุกคนเราลืมมาหลอดเอาหลอดเอามาแล้วหลอดเอามาแล้ว
เออหลอด ขอไหมขอไหม
นี่ไง
ออกมาแล้วแล้วเอาหลอดมาแล้วทุกคน
นี่ทางเดินไปดูม้า
เพิ่ม active หน่อย
ม้าตัวนั้นอยู่ในคอก ตัวที่หนึ่งอยู่ในคอก ตัวที่สอง ตัวที่สามอยู่ในคอก ตัวที่สี่อยู่นอกคอก
เป็นม้าน้ำก้อนเลยครับทุกคน
ครับมาดูห้องน้ำกัน
ไปดูห้องน้ำกัน
ดูทางเข้าห้องน้ำนะครับ
ทุกคน ทุกคนผมผมจะเข้าห้องน้ำได้ไหมครับทุกคน
นัตตี้เข้าไปยังไง
เห็นไหมครับ
นี่ครับทางเข้าห้องน้ำ
ผมเยี่ยวไม่หนึ่งนี้ได้ไหมครับทุกคน
ห้องน้ำใหญ่โตครับ
กว้างขวางมันเลยครับทุกคน
มีมีอ่างจากุชี่ครับ
ฮะ อ้าวยากุชิ
มีมีอ่างกุจะขี้
ตอนนี้กูจะขี้ครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบายเจอกันครับ แล้วเราจะเดินไปดูม้ากันนะครับ ที่นี่มีม้าให้ดูสี่ตัว เดี๋ยวจะเดินไปดูตัวนี้กัน
ประตูห้องน้ำคือเก๋เลยวะ
น้อง น้อง เฮ้ย น้อง ตัวหนึ่ง
พร้อมนะครับ
มีรถให้ขี่ด้วย ฟุกขี่รถ
ขี่ได้อันขี่ได้อีหลีบ่เนี่ย ห่างเอ้ยกูทราบปลดล็อกก่อนให้ ร้อยขาดแล้วนะ
กับกับ น้อง เดินมาแล้ว
ยกล้อ <laughs> ยกถีบหน้า
เดินมาแล
เอ้ย้ทิมตาน้อง
ว <laughs>
มากัดมือ
ตัวนี้เหมือนจะเชื่องเนาะ ครับเรียกเดินมาเลย
น้องน่ารัก
น้อง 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 น้อง
ไม่
หันหลัง
ไม่
น้อง
ใส่ซะ
น้อง
น้อง
no
น้อง
อืมไอ้ถัง
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้วเหมือนน้องไม่ค่อยพอใจนะครับทุกคน
อืมไม่ไม่สายหัวเลยไม่ไม่
ตอนนี้
เฮ้
no no
มานี่มา
เฮ้ยทำไมน้องยกขาทุกคน
มานี่มาแล้ว
บู๊ยผมหน้าม้า
หน้าม้านะครับทุกคน
หน้าม้า เนี่ยครับทุกคนหน้าม้าที่แท้จริง
โอ้ยตัวเห็นหมาแข้งตัวใหญ่กว่านี้เลย พี่เดียวความสูงมัน
เออ
หมาแข้ง
น้องน่า
น้องน่าจะกินหญ้า
น้องน่าจะกินมือมึงกูดูดูทรงแล้ว
อ่า น้องกินหญ้า
มึงได้กินยัง
กูก็กินหญ้า
วายต้องการอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาหญ้าให้กิน พี่เขาบอกว่าหญ้าตรงนี้เป็นปลูกให้ม้า
ยาชื่อออฟตัสอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ปลูกให้ม้ากิน อันนี้น้องกินได้ เพราะว่าเป็นหญ้าที่น้องกินอยู่ทุกวัน
ปลูกให้น้องกิน
ใช่ปะ คักอยู่
อืมน่าจะกรอบเอาเรื่องแหละฟังจากเสียงเคี้ยวแล้วเมื่อกี้
คักอยู่ ไปอยู่น้ำอยู่บ่
ฮะ น้ำปั่น
ครับ ให้อาหารหมาครับ
มา ดูท่าจะอร่อย หมดแล้ว หมดแล้ว
ขอมือ ขอมือหน่อย กัดแขนกู กัด
แล้ว
ปั้นสุดท้ายว่าได้ไหม
เป็นยัง สามวิ
อ๋อถ้าอันนี้มันจะตั้งเวลาอัตโนมัติเลยเหรอ
อย่า อ่ะ กิน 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 อร่อย อร่อย
แบบกรอบ
หวานยำป๊อปคอร์น กรอบอันนั้นบ่เนี่ย
ลองมึงที่ อันนู้นรอได้ค่ะต้องลอง
อืม อืมบ่
<laughs> ทิมแม่งไม่หนีแล้วสัตว์
หน้ากระเป๋า
เฮ้ย มีเป็ดพร้อม เป็ดเตี้ยเป็ดเตี้ยได้ปะ
เป็นโหลด โหลดทำ
<laughs> เป็ดโหลด
เมืองโหลดดักเทล เมืองดักเทลโหลด
เฮ้ยทุกคน เป็ดอะไรนะ <laughs> เป็ดอะไรนะ
เป็นโหลดเป็ดแตงเป็ดซิ่งเป็ดซิ่ง เมืองดักเทลเมืองดักเทลกัน
น้อง มันเป็ด เรา เรา
เอาแต่ไอ้พวกที่แบบเอามาเดิน <laughs> สีมันเป็นรถบัสเลย
เอาแม่ปันคอนเทนต์ไหม
ไปแล้วนะน้องม้า
กูว่าจากเทียนะเขาสิได้ไอ้
นอนเลยแชร์ลงเลย
ไทยนะไทยนะ
เดินทางกลับกัน
มึง
เฮ้ย
มึงไม่คิดจะขอพี่เขาสักนิดสักหน่อยเลยเราพวงหมากันไปนะบางดีว่า
อะไรเพื่อน
ไอ้กูนอนอยู่บ่เนี่ย
วอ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 ต้องครับใจเย็น
ถ่ายรูป
แน่นอนแน่
มาถ่ายรูปกัน
งาม นี่มาด้วย
เอาเอารูปปากกายซะดิ
เฮ้ย
ไอติมนะครับ
ไอตี้ไอตี้
ไอติมไอติมการพ่อ
บังนมบังนมนมกลางข้อ
ได้ครับบอก
ไอ้ครับไอ้ครับ
วัยรุ่นร้อยเก้าเก้า
ก็ถ้าใครสนใจชื่นชอบบรรยากาศร้านคาเฟ่แบบนี้ก็อย่าลืมแวะมานะครับ นั่งชิลๆทานข้าวดื่มกาแฟ เดี๋ยวจะขอบอกพิกัดหน่อยนะครับ ร้านกาแฟ Hippy Farm จะอยู่ที่บ้านบ่อแกใหญ่ ตำบลปทุมวาปี อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนครครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้หรืออยู่ใกล้เคียงนี้ก็ลองมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ดูนะครับ สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน